ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านหลังเนี้ย เมียผมก็ไม่เหมือนเดิม พฤติกรรมบางอย่างของเธอเริ่มแปลกๆ ก้าวร้าว ไม่เป็นตัวของตัวเอง ผมไม่รู้ว่าอะไรที่ทำให้เธอเป็นแบบเนี้ย ขอร้องแล้วครับ เอาเมียคนเดิมผมกลับมา
อาการแบบนี้ ทำตามคำแนะนำของผมด่วนเลยแล้วเมียของคุณจะค่อยๆดีขึ้น สาเหตุคือบ้านร้อน เพราะหลังคา ยิ่งเปลี่ยนเร็วเท่าไหร่ โอกาสที่เมียของคุณจะกลับมาเป็นปกติยิ่งมีมากขึ้นเท่านั้น
แต่ผมมีพัดลม
พัดลมจ่อคุณเย็นคนเดียว แต่ทั้งบ้านก็ยังร้อนอยู่ดี ผมนั่งฟังคุณมาสิบห้านาทีแล้ว ผมยังร้อนเลย
แล้ว แล้วจะเอาแบบไหนอะ
BlueScope แซค คูล
BlueScope แซคคูล
BlueScope แซค คูล
BlueScope แซคคูล
เปลี่ยนเถอะไม่ไหวแล้ว ร้อน
ใช่ หลังคาเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูล มี Cool Coating Technology ที่อัปเกรดขึ้นอีกขั้น สะท้อนความร้อนให้บ้านเย็นขึ้น สี่ องศา เปลี่ยนหน้าเลอะให้กลายเป็นน่ารัก อยู่แล้วเย็นเป็นสุขทั้งบ้าน เลือกสิ่งที่ใช่ให้แต่ความสุขเลือกหลังคาเมทัลชีทบลูสโคปแซคคูล